สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะ เปลี่ยนมุมใหม่อีกค่ะ เพราะว่าแสงนั่งฟังอันทางเครื่องอ่าไมโครเวฟ ทางฝั่งไมโครเวฟก็ แสงค่ะแสงกำลังออกแล้วค่ะ แดดกำลังออก มื้อนี้ Wilaiguy ก็สิมาเว้าเรื่องว่า Wilaiguy ไปทำงานเนาะค่ะ แต่ก็บ่แม่นเป็นงานประจำเขาไปจ้าง เขาจ้าง Wilaiguy เอ่อเป็นชั่วโมง แต่ว่าก็บ่ค่อยมีงานดอกค่ะ แต่ แต่ก็บ่ค่อยมีงานเพราะว่าเนาะช่วงโควิดช่วงช่วงจั่งซี้อยู่นี่จะเงียบๆแหน่ค่ะ อยู่อยู่นี่เพราะว่าเป็นเมืองน้อยๆเนาะค่ะเนาะบางเทื่อเขาอาจจะมีงานหลายแหน่ แต่ Wilaiguy สิมาเว้าสู่กันฟังว่า Wilaiguy ไปเฮ็ดได้ประมาณประมาณสิบชั่วโมงเนาะค่ะเนาะสามมื้อไปสามมื้อมื้อแรก Wilaiguy ไปเฮ็ดเฮ็ดงานประมาณสิบชั่วโมงได้เท่าไหร่เนาะ Wilaiguy ไปอ่าเขา จ้าง Wilaiguy ชั่วโมงละเก้าปอนด์นะคะเก้าปอนด์อยู่นี่กับอังกฤษสิบ่คือกันเนาะค่ะได้ยินพี่คนหนึ่งเพิ่นอยู่อังกฤษเพิ่นก็บอกว่าค่ะ อยู่อยู่พื้นที่ของ Wilaiguy นี่เมืองของ Wilaiguy นี่มันจะเป็นเมืองน้อยๆมันคล้ายๆคืออ่าต่างจังหวัด คันเป็นอังกฤษก็คือกรุงเทพจังซี้เนาะค่ะเนาะค่าครองชีพจะถูกจะถูกกว่า อ่า อังกฤษ แล้วก็ค่าแล้วคือคือกันกับบ้านเฮาน่ะค่าครองชีพค่าครองชีพถูกกว่าค่าครองชีพถูกกว่าแล้วก็ค่าแรงก็จะถูกกว่าก็คล้ายๆกับเอ่อกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากรุงเทพก็ค่าใช้จ่ายเราก็แพงกว่าประมาณประมาณนั้นแล้วก็มีพี่คนนึงเขาก็ทำงานที่อังกฤษที่ก็อยู่ในเอ่อทำ YouTube ด้วยกันเนาะ เขาก็บอกว่าเอ่อค่าทำความสะอาดแต่ละที่แพงก็แพงก็แพงนะที่แกที่พี่เขาบอกมานะคะแต่ว่าที่นี่ก็จะประมาณเอ่อเมื่อก่อนที่ Wilaiguy มาใหม่ๆเนี่ย ก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าเขาจ้าง Wilaiguy เนี่ยไม่ได้จ้างประจำเนาะก็เลยค่าค่าแรงก็จะถูกกว่าปกติที่เขาไปทำงานประจำกันนะคะ ก็พอจะเข้าใจเนาะเพราะว่า Wilaiguy ก็ไปบ้างแต่เขาก็แบบ Wilaiguy เพิ่งเพิ่งไปฝึกงานกับเขาเนี่ยทำความสะอาดกับเขาเนี่ยทำความสะอาดมันก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะแต่ว่ามันเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเอานู่นเอานี่ แบบแบบเอ่อผ้าปงผ้าปูผ้า คล้ายๆโรงแรมนะคะ คล้ายๆโรงแรมทำความสะอาดคล้ายๆกับโรงแรมเนาะก็เราเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องทำอะไรตรงไหนบ้างอะไรยังไงยังยังไม่คล่องแต่ว่าก็พอจะเข้าใจแล้วว่าเราจะต้องไปเอาอะไรบ้างเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเวลาที่เราจะเริ่มทำความสะอาดเนาะ Wilaiguy ก็พอจะจะเข้าใจแล้วค่ะเพราะทีแรกวันแรกสองวันแรกเราก็ยังจะไม่รู้ว่าเออเราจะต้องไปเอาผ้าปูที่ไหนเอ่อผ้าอะไรนะผ้าเช็ดเท้าตรงไหนเอ่อ หรือว่า ทิชชู่ตรงไหนอะไรพวกอุปกรณ์ที่เราจะมาทำความสะอาดเนาะค่ะเนาะก็เรายังจะจะไม่รู้ว่าเราจะไปเอาตรงไหนเราก็ต้องเอ่อก็พอเข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าจะไปเอาตรงไหนว่างานเขาหนักไหมงานเขาหนักไหมก็ ก็พอสมควรนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าทำไม่กี่ชั่วโมงก็โอเคค่ะถ้าทำสองคนแต่ถ้าถ้าสมมติว่างานงานเยอะเหมือนที่ Wilaiguy ไปวันที่สามเนี่ยงานเยอะงานเยอะถ้าเราไม่มีเบรกนะคะเราไม่มีเบรกถ้าเบรกก็คือว่าเขาก็ไม่นับเนาะเขาก็จะนับเอ่อ ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะแต่ที่ Wilaiguy ไปทำแต่ก็ดีค่ะที่มีงานทำเนาะแต่ก็ดีที่มีงานทำก็ถือว่า ค่าจ้างก็โอเคค่ะถ้าถ้าทำงานสองคนก็พอไหวอยู่ค่ะถ้าทำงานสองคนเนาะที่ Wilaiguy ไปทำก็ ก็พอไหวค่ะที่ Wilaiguy ไปทำสองที่ก็กี่ห้องก็ Wilaiguy ก็ไม่ได้นับเนาะก็ หลายห้องอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าทำสองคนก็โอเคอยู่ค่าแรงก็อยู่ที่ประมาณ เก้าปอนด์เก้าปอนด์ปอนด์ละสี่สิบสามบาทที่ Wilaiguy ไปทำสามสิบวันเนี่ยสิบวันก็จะได้ประมาณ สามพันแปดร้อย เยอะนะคะเยอะเนาะ เยอะไหมสำหรับบางคนถ้าแต่ละพื้นที่เขาทำงานสำหรับบางพื้นที่เขาทำงานเขารู้ว่าเออมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยก็บางพื้นที่เขาก็อาจจะคิดว่ามันมันไม่เท่าไหร่แต่ว่าสำหรับ Wilaiguy คิดว่ามันเยอะเนาะมามาครั้งแรกเนี่ย Wilaiguy มาตั้งแต่ปีตั้งแต่ห้าปีที่แล้วก็ Wilaiguy ไปทำก็ยังไม่ได้เยอะเยอะขนาดนี้ก็ดีนะคะดีมากๆเทียบกับบ้านเรานี่แหละคือสาเหตุทำไมทำไมทำไมคนไทยที่ไปทำงานเขาถึงอยู่ที่นี่ได้ มันเหนื่อยมันก็เหนื่อยค่ะทำงานที่ไหนมันก็เหนื่อยแต่ว่างานงานที่แต่เขาก็ต้องเอาให้คุ้มกับ เราก็ต้องทำให้คุ้มกับค่าจ้าค่าจ้างค่าแรงของเขาเนาะ มันก็มันก็ถูกอยู่แล้วค่ะเพราะว่าค่าแรงเขาแพงเขาก็ต้องอยากได้งานที่ได้ผลงานดีๆที่เราทำให้เขามันก็ถูกต้องอยู่แล้วเนาะ นั่นเลยค่ะ Wilaiguy Wilaiguy ก็จะมาเล่าสู่กันฟังว่าแต่ว่า ถ้าเราไปทำงานประจำเนี่ยมันก็จะได้อีกอย่างหนึ่งนะคะแต่เราต้องเสียภาษีอีกอีก อีกแบบถ้าเฮาไปเฮ็ดเนี่ยถ้าเฮาไปเฮ็ดคือประจำเฮาก็ต้องเสียภาษีถ้าเฮ็ดหลายเฮาก็ต้องเสียภาษีแต่ว่าสำหรับคนไปทำบางคนเนี่ยไปทำประจำได้แต่ว่า เขาไปทำประจำได้แต่ว่าค่าแรงเขาเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งไม่ถึงที่กำหนดเขาก็ไม่ได้จ่ายภาษีนะคะอันนี้คือพูดได้เพราะว่ารู้จากคนที่เขาไปทำมาเนาะบางคนถ้ารู้ยังไงก็ขัดแย้งมาได้เนาะ Wilaiguy ก็เพิ่งเริ่ม เป็นแค่แบบไม่ใช่ว่าเขาจ้างประจำนะคะแค่เขาให้ไปช่วยทำความสะอาดแค่นั้นค่ะไม่ได้เป็นประจำอะไรแต่ Wilaiguy แค่มาเล่าสู่กันฟังเรื่องค่าค่าแรงอยู่ที่นี่เนาะว่า ว่าเยอะขนาดไหน แต่ว่าสำหรับ Wilaiguy แล้วค่าแรงขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะนะคะ พอใจมากๆ แล้วก็อยากมีงานที่จะทำแต่ว่าถ้าทำสองคนที่ที่ Wilaiguy ไปทำก็โอเคค่ะ เยอะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากกับการที่ไปทำวันที่สามเพราะงานเขาเยอะแล้วงานเขาเร่ง มันจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับ ค่าแรงของเราเนาะถ้า เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าทำสองคนมันก็โอเคค่ะ เพราะว่ามันหนัก มันหนักเพราะว่าเราต้องเดินขึ้นบันไดสามชั้นทำสามชั้น อย่างเงี้ย มันก็ มันก็ มันก็คุ้มค่ากับค่าค่าแรงของเราเลยค่ะ เออวันนี้ Wilaiguy ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเรื่องค่าค่าแรงที่ไอร์แลนด์เหนือ ยู เค เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดอย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย